เบาหวานหายได้ค่ะ ฟังชัดๆนะคะ เบาหวานหายได้ค่ะ ยืนยันนะคะ หายแน่นอนค่ะ โดยการที่เราดูแลระดับน้ำตาลให้อยู่ในเกณฑ์ปกติ
แม่อีทปลื้มมากเลยชาทีมิกซ์เหมาะแก่ผู้ที่มีปัญหาสุขภาพเรื่องระดับน้ำตาลในเลือด ไขมันและคอเลสเตอรอลสูง โดยเฉพาะผู้ป่วยโรคเบาหวานและโรคความดัน
ทีนี้เนี่ยในสมุนไพรบางชนิดที่เขามีส่วนในเรื่องของการลดน้ำตาลในเลือดก็เป็นสิ่งที่น่าสนใจครับใบมอนเจียวกู้หลานเห็ดหลินจือแล้วก็รากชะเอมเทศเขามีงานวิจัยรับรองทางวิทยาศาสตร์แน่นอนครับว่าพวกนี้เนี่ยพอมาร่วมกันยิ่งเสริมฤทธิ์ยิ่งทำให้เรื่องของการควบคุมน้ำตาลเนี่ยดีขึ้นถ้าสกัดให้ดีนะครับใน4สมุนไพรที่บอกไปนะครับในอัตราส่วนที่เหมาะสมนะครับทำให้แบบชงง่ายดื่มง่ายไม่ยากไม่ขมเนี่ยก็ยิ่งดีต่อใจนะครับโดยเฉพาะคนที่เป็นเบาหวานหรือคนรักสุขภาพก็สามารถรับประทานได้ครับวิธีการรักษาเบาหวานที่ดีที่สุดนะครับก็คือการควบคุมระดับน้ำตาลในเลือดนะครับถ้าเราทานอาหารมันๆหรือกินอาหารที่เราไม่ได้ควบคุมอย่างเต็มที่ครับแต่มาต่อด้วยเครื่องดื่มร้อนๆที่จะไปไล่ไขมันในเลือดนะครับทำให้การไหลเวียนของเลือดดีขึ้นนะครับลดไขมันในเลือดละลายไขมันได้เนี่ยมันก็ยิ่งทำให้ดีขึ้นใช่ไหมล่ะครับ